สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in DENMARK จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
โอ้ยสวัสดีเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
พูน พูน
มาเด้อมาเด้อมาลุยดง
มื้อนี้
ผักโหมคือเก่า
พูนนางแบบของจอยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวเอ้ย
จะแม่นงามคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นโพดโพบักโม่บักแตงเบิ่งแน่นี่
บ่เมื่อเด้อ
เป็นดงเป็นดงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นงามคักหลาย สุดยอดอีหลี
เลือกเอาสวยๆเนาะ
จ้ะ คักงามคักแน่
สวยเลือกได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า
เลือกอย่างคักละมื้อนี้ ทั้งอันผักอันหมผักหมมันฝรั่งทั้งโตแม่โตผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอา โตผูแล้วจ้ะเด้อ
โตผู้ อวบๆงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อวบคักตัวผูแล้วน่ะกรอบคือกัน
อวบคือกัน
กรอบไม่แพ้กันทั้งตัวผู้และตัวเมีย
สุดยอดอีหลี สุดเลิศ perfect
ความกรอบไม่ปราณีใคร
พูด
กรอบคักกรอบแน่ กรอบสนั่นลั่นทะเลจ้ะทะเลเดือด
คลื่นทะเลกับคลื่นทะเลเถอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันเด็ดยอดอันผักโหมมันใส่นี่ขอโทษขอโทษอู้ยจะแม่นงามคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปวดโพพุ่นน่ะกระบุงเฮา <laughs> กระบุงคักคะแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ยอดเลย
เด็ดมันเด็ดเฟอฟีนคักหลาย อันคันนั้นหงายบึ้มลงไปนี่ก็แสดงว่ามือกล้องกันหงายลงป่าพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่ามันอยู่ในป่าหญ้ามันบ่ได้แม่นพื้นดินเด้อพี่น้องเนี่ยเพิ่นขึ้นน้ำสร้างหญ้าเด้อจ้ะเด้อแล้วบ่ได้ขึ้นน้ำพื้นดินเด้ นี่ล่ะเราก็เลยได้งามเราก็เลยกรอบเราก็เลยหวาน คิดว่านะ อันนี้สัง
เพิ่นได้ปุ๋ยดีซั่นแล้ว
ได้ปุ๋ยจากธรรมชาติแบบว่า
จะแม่นงามคักล่ะ
ชีวภาพของเจ้าของสิไหม
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเด้อ
กินแซ่บกินม่วนกินมันกินเพลินกินฟินเอ้ยจะแม่นคักหลาย
เบิ่ง สุดยอดเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ
มื้อนี้เฮาเลือกตั้งแต่ตัวแม่เนาะ
เอาเนาะ
เออตัวผู้บ่เป็นหยังตัวผู้ก็ไปแจมหน่อยนึง
โอ้ยเด้อจ้ะ ไม่เป็นไร ได้ทั้งหมด ได้หมดถ้าสดชื่น
ตั้งแต่ยอดอวบๆพุ่นน่ะ พุ่น ฟังเสียงเด็ดเพิ่นพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
ว้าย
เอ้ย สุดยอดอีหลี
ยอด เอาทางไหนอีกคะ
พี่ค่ะทางพี่ค่ะเดี๋ยวอันขากล้อง
ไป
ย่างข้ามไปพุ่นก่อนเด้อ
ย่างขามไปพุ่นเพิ่นสิไล่ตาไล่น้ำ
อันมือกล้องจังได๋ก็หงายบึ้มลงนี่
เพิ่นสิไล่ตาไล่น้ำห้อง
พุ่นเอ้ยจะแม่นคักหลายทั้งขี้นก
พี่นกบ่เอา
บ่เอา
บ่ไปพุ่นข้างหน้าพุ่นข้างหน้าข้างงาม
พุ่นไปเอากอพุ่นไปเอากอทางหน้า ป้าไปเอาทางหน้าพุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปข้างหน้า
ตามนางแบบเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปบุกป่าพาดงไป
มาเบิ่งน้ำ
เอ้ยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เพิ่นขึ้นจังสี่เด้อนี่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ติดทะเล ไปหาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่ทางใต้เพิ่นก็สิเป็นให้กรอบกรอบเบิ่งเด้อ ปุ่น
คุณน่ะ
ความกรอบของเรา บ่แม่นว่าเว้าเป็นเด้อพี่น้อง
บ่แม่น อีหลีพ่อแม่พี่น้องเลย
พอพี่น้องสิว่าบ่ได้ทันได้เว้าหยังเลย อันร้อนตัวจ้ะ
เย็นตัวสิอยู่หน้าทะเล
เฮ้
<laughs> เย็นตัวพ่อแม่พี่น้อง
ยว่าติ เย็นโตของพี่น้องจ้ะ มานี่มาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งก้อนนี่เด้อนี่เบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง
ปาดเบิ่งเอานี่เลย เอากัวเราเลยนี่
อ้าวแล้วมาเป็นมั่วๆแม่ๆไล่ใช่เนาะ
เอาคือว่าแนวน่ะ
ไปไกลบ่ได้จำเป็นตื่นเต้นเอ้ย
ไก่บ่ได้อ่ะ
ฝุ่นจะฟังเสียงแต่ทางพี่ก็ยังได้ยินพ่อแม่พี่น้องเลย
กรอบสุดยอดเลยจ้ะ กรอบคักกรอบเนี่ย ยอดความกรอบเลย
เสียดายอย่างเดียวทะเลนี่มันบ่มีขนาดทะเลพ่อแม่พี่น้องจ้า
แม่นแต่ว่ามีตัวนี้บ่เป็นหยัง
มีตัวนี้นี่กินแซ่บคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าแซ มีครบทุกอย่างก็จะเกินไปแล้ว
แม่นอยู่
มันก็ชีวิตมันจะราบง่ายเกินไป
<laughs>
มันสิบ่มีสีสันพี่น้องถ้าสิมีทุกอย่างก็ได้
มันสิบ่ได้แล่นหน้าแล่นหลังพ่อแม่พี่น้องมันสิบ่ได้ฮู้จักป่าหลายพ่อแม่พี่น้องจ้า
สิบ่ได้แล่นหน้าแล่นหลัง แม่น แบบว่าสิว่ามีทุกอย่างภาสิบ่ได้ไปไสภาสิบ่แม่นล่ะภาสิบ่ม่วน มันต้องค้นหานะ ปีนี้การ
มันจังตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้อง
ปีนี้การผจญภัยการค้นหาคะน้าทะเล
โอ้สุดยอดอีหลี
กับ ผักโขมกับอันนี้กับผักโขมทะเลแล้วก็ผักโหมฝรั่งสุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
งามเนาะ
ผจญภัยในทะเลในป่าเนาะ
จ้ะ
สุดยอดความงาม
มือกล้องนี่ก็เทิงค้านเทิงอัน
ต้องข้านเด้เพราะฉะนั้น
มันบ่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ปลอมมันบังพ่อแม่พี่น้องจ้า
มันบ่เห็นแล้วเจ้าบ่ข้านนั่น หน่อไม้เพิ่นบางหน่อไม้แล้วก็อยากเข้ากล่องให้เราเข้านำ ไปดังด้วยกันนะ ดังสนั่นลั่นโลกาไปเลย
<laughs>
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้ย่านถึงโตผู้เพิ่น <laughs> ต้องค่อยๆพี่
ถนอมเพิ่นไว้พ่อแม่พี่น้องจ้า
เพราะว่าสิได้มาเก็บอีกอยู่เรื่องของเรื่องนะ นี่จ้ะ ไหนคะ นี่
สะอ่อนเนาะ
เบิ่งติล่ะ
จะแม่นอยากให้ได้กินน้ำแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเอ้ย พุ่นน่ะโกะดู
เก็บข้าวเดียวสิเต็มกระตา สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า นี่ติล่ะจ้ะ
เบิ่งกระทาเราเก็บแล้วก็แนบลงไปกับพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเราก็ฟินคักแล้ว
ฟินคักหลายพุ่นแล้วก็แนบแล้วก็ยังไป แล้วก็จัดให้เต็มเลยมาดามเลยก็ได้พุ่นน่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งถามมาตั้งสี่กันโอ้ลมนะ
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อ
เบิ่งจ้ะ
โตผู้แล้วเด้อแต่ว่ามื้อนี้สิเน้นโตเมีย เพิ่นสั่งว่าให้เอาโตเมียว่าซั่น
<laughs> เพิ่นหลงรักตัวเมียพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ไปซิมแล้วเบิ่งหน้าโตผู้ก็สิว่าไป
แล้วโตผู้ไปเอาผู้ชายมา
เอาผู้ชาย ไม่เอาแล้วผู้หญิงเอาผู้ชาย
<laughs> ไปเอาผู้ชายมาดีกว่าไม่เอาแล้วผู้หญิงน่ะ <laughs> งามเนาะ ลำต้นเพิ่นน่ะสุดยอดอีหลี
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เบิดคำสิเว้าเป็นป่าเป็นแถวซาบลาบไปอยู่พุ่น
มีแต่เหล้าล่ะอยู่นี่
คักหลาย
เขาเอิ่นว่าดงอีหลีเป็นดง เป็นทะเลอย่าเอิ่นว่าดงเพราะไม่ใช่ดงเป็นทะเล
ทะเลผักอันโขมฝรั่งโขมมันผักโขมฝรั่ง
ทะเลผักโขม ผักโหมโอ้ย
ทะเลผักโขมฝรั่ง
เอิ่นพิษเอิ่นถือกโอ้ย
เฮ้ย จังแม่นหยังดอกสองคนนี่
งง
เว้าสวนกันแล้วก็เว้ากันผิดเอง
สวนกันแล้วก็งงกันเองโจกตากันเองละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไม่มีใครโจกแล้วโจกกันเองละ เอาแหนงลงไปนำเนี่ยเอื้อยเอ้ยจะแม่นเรางามเลย
เฮ้ยงามเนาะ สุดยอด
นี่ยอดเพิ่น
บัวหลัวอยู่
ยอดเพิ่นนี่แหนงเพิ่นเฮ้ยจะแม่นเราขาความกรอบนี่นะ
สุดยอดอีหลีเนาะ ผู้ดัง
ซ่อน
เขียวเหยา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  โหดหลาย
เอาแหนงก่อนเด้อ เก็บเอาแหนงก่อนค่อยเก็บเอานี่
แหนงเพิ่นก็ใช้ย่อยซะที่ไหนล่ะ
นี่คุณสิล่ะ
พ่อแม่พี่น้อง แดดบดแล้วสำบายตาแล้วบัดนี้หวนแล้ว <laughs> เห็นสีเขียวแบบสดใสสะใจไปเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า ว้ายว้าย
นั่นโลมเด้อเจ้า
บอกว่าให้ไปลดหุ่นลดหุ่นลดอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แมงแข้งไอ้บ่แม่นแมงแข้งแมงหยังดอกไปแล้วบ่เห็นซะ
คุณน่ะ
เฮาเด็ดยอดเพิ่นจังซี่แหงเพิ่นก็ยังแตกเห็นบ่แต่ว่าบ่ต้องให้เราแตกแล้วเราเต็มอยู่
เอ้ย เราสิบ่มีพื้นที่หายใจ
เออเก็บต้นไม้ไปเลยอย่าสิเป็นนึกก็ให้เราแตก เก็บไปเลย
อุ้ยขันเขียวเนาะ
กินสุดยอด เออพี่น้องจ๋ามากินน้ำมาดามกับ Enjoy Life Style จ้ะ
สุดยอดอีหลี เอ้ยงามเนาะ
เก็บข้าวเดี๋ยวสิเต็มกระปุก
ปากเพิ่นน่ะแดงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นปากแดงนี่มื้อนี้พูดแล้ว
อร่อยกัน
กันว่า กันเว้าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็แงกเดี๋ยวก็แงกจังได๋ก็ข้อเคล็ด
มาเบิ่งต้นนี้มาเบิ่งต้นนี้พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
เดี๋ยว
ฟังเด้อคุณพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ให้แพทย์กับพี่จอยหลงและงงอยู่ได้ยังไง
สะอ่อนคักเนาะพุ่น
นี่เบิ่งทีละนี่ว้ายพี่น้องเอ้ย
งามคักหลายพุ่นเสียงสร้างย่างกันทับกอไผ่ <laughs> เสียงสร้าง
โกกาโกกาอยู่ว่าติ
สร้างเด้อพ่อแม่พี่น้องสร้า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 งเอ้ยสุดยอดอีหลี
ขออนุญาตถอนต้นให้ฟังพี่น้องเบิ่งต้นหนึ่งเด้อ
เพิ่นลากเบิ่งลากเบิ่งไงเพิ่น
ให้เบิ่งหากเพิ่นมันก็คือผักโขมบ้านเฮาหั่นล่ะ นี่ คือคักคือแน่นี่ คือกันเลยจ้ะถอนต้นหนึ่งคือว่าเป็นหยังดอกมั้งเราเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เกิด เพิ่นบ่ได้เกิดมานำหาอีกเพิ่นตายไปเลยจ้ะเพิ่นก็สิเกิดมาแนวใดบ่ฮู้ยังบ่ได้ศึกษาดอกเพิ่นบ่แพทย์ว่านี่มันมานำน้ำทะเลเด้อจ้ะเด้อ
มานำน้ำทะเล
จ้ะน้ำทะเลซัดมา
เป็นแถวยาวไปอันเป็นภูเขาอันผักโหมฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ค่ะค่ะ
ภูเขาอีกคักๆเลยแหละนี่
มาดามฟินฟินและอินมากจ้ะพี่น้องจ๋า
เอ้ย
พูด
งามคักเนาะอุ้ยเบิ่งแหน่ตอนหน้าพุ่นน่ะ
สุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋า
เอ้ยเบิ่งแหน่
สุดยอดค่อยๆพี่อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะเอาตัวนี้ไง
พูนแล้ว
เอาตัวนี้ไง
เอาใหญ่นี่ อื้อหือ ต้นแม่แต่แม่นเขียวแม่นอวบโอ้ยคันแขวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกิดตามธรรมชาติก็หายก็คนปลูกไว้หายก็คน้มาใส่ปุ๋ยไว้
เอ ย คนปลูกยังบ่ได้งามส่ำนี้เด้อสิบอกให้เด้อ้พ่อแม่พี่น้องเด้อ
บ่แล ว นอนมาลากกินอีกต่างหาก
<laughs>
เพียอีกต่างหาก อันนี้เราพันอยู่ของเราจังสี่นะบ่มีผู้ใดมารบกวนเรา เราพัน งามอุ้ย
อันนี้เพียมาบ่ได้พ่อแม่พี่น้องกันลมทะเลพัดหัว
แม่นเพิ่นย้าน
หัวซักหัวขวมนี้หมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เข้าใจมาเกิดนะ กลัวเพี้ยใช่ไหม อย่าว่านะหนูเพี้ยลงอยู่แล้วน่ะ
อุ้ยสุดยอด
<laughs> เพี้ยลงอยู่นะ
<laughs> คักเนาะ
สุดยอด
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี เลิศเลอ perfect ขนาดนี้
ยอดค่ะ
เดี๋ยวไปเรียนอันคาถามาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เรียนคาถาเสกง่ายปลาก่อน <laughs> จักเรียนจักปีใดเดี๋ยวจังสิจบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ท่าทางแล้ว คือสิตายก่อนจบ <laughs> ปวดโพอีหลีเว้ย งามคักหลายเบิ่งแหน่พุ่นเอ้ย เก็บแป๊บๆลุ่นกระบุงเฮาแล้วน้องเอ้ย
หล่นแล้วจ้ะเอื้อยเอ้ย ซ้ำนี่พ่อแม่พี่น้องก็ฟินแล้วละมาเก็บ
เอ้ย
ฟินๆให้ได้เบิ่ง นางแบบสวยซะอย่าง
พูดแล้วมื้อนี้นางแบบเฮาจัดหนักจัดเต็มจัดไปเลยจัดให้มันจัดให้สะใจ
สะใจมาก เด็ดมัน
เก็บมันเก็บม่วน เก็บฟีนเก็บเพิ่นกับมาดามเฮ็ดมัสลูมของเฮานี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เก็บหยังกับม่วนเบิด
ม่วนเบิด
สนั่นลั่นโลกา
ผู้ใดบ่ม่วนก็ม่วนเบิดต้องม่วนอย่างเดียวจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ม่วนฟินนะจ๊ะ
ไว้ รู้สึกว่ามื้อนี้สิเว้าดูเด้ เสียงมา
โอ้เสียงมาเพิ่นก็เลยเว้าดู
เสียงมาเพิ่นเลยเว้าดู อัน FC ที่น่ารักทุกคนเพิ่นบอกว่าน้องจอยให้นั่นอันน้ำอุ่นเด้อใส่อันนั้นน้ำผึ้งแท้กับบักนาวบีบลงเพิ่นว่าเสียงสิใสแจ๋วเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
มาแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเสียงกำลังมาแล้วกราบขอบพระคุณทุกคนเด้อจ้าเด้อที่เป็นห่วงเอ็นจอยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าจอยก็กราบขอบพระคุณหลายๆ FC ที่น่ารักทุกคนพูดนะเบิ่งจะฝ่าวอย่าฝ่าวเด้อถ่ายรูปจักบาทนะ งามเลิศเลิศ perfect ค่ะปากเลิศพ้นขนาดได้ปาก
ค่ะ <laughs> action ค่ะ
<laughs> ปากมี action ครับพ่อแม่พี่น้องจ้า เลิศขนาดเนาะ เอาเก็บอีกจักกันน้อยเฮาก็สิพอแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง
พอแล้วล่ะจ้าพอแล้วสิล่นกระบุง
ต้นกระบุง
บ่ต้องห่วงมื้อหน้าสิพามาไหม
แม่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
พามาเหมือนเดิมไม่ต้องกลัว
พาเก็บอันนั้นแน่พาเก็บอันนี้แน่พ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อได้ทาเฮ็ดเนาะ
แม่น
เฮ็ดกับบ้านได้เกิดอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าก็เก็บผักทาไปซะก่อน
เฮ็ดอิหยังก็แองเจอแองเจออิหยังของเพิ่นน่ะ อันเฮาบ่ทันเห็นนำเพิ่นดอกเฮาบ่ฮู้ซ้ำ
บ่ฮู้ซ้ำบ้านเฮาบ่มีซ้ำนะหรือจังใดก็บ่จักมีอยู่บ่
ซ่านเราเก็บอยู่
ทางบ้านเฮานี่แม่ทางอำเภอเอ็นจอยอำเภอเอ็นจอยกับอำเภอมาดามนี่บ่มี
อำเภอเอ็นจอยกับอำเภอมาดามนี่บ่มีแต่อำเภออื่นน่ะมันมีอยู่จ้ะ
ต้องไปของอำเภอ SN นั่น SN Lifestyle in Denmark นะจ้าเด้อ
แม่น
อันนี้เป็นอันคลิปอันเป็นพี่สาว FC เพิ่นกันเฮ็ดคลิปคือกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเพิ่นก็ติดตาม จ้าเขาไปติดตามเพิ่นเนาะ
S ตัว S ใหญ่แล้วก็ตัว L ใหญ่แล้วก็ Lifestyle in Denmark
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอาอีกบ่เอื้อยเอาไหม
เอาจังหน่อยเอาจังหน่อยแล้วก็สิเศร้าผ้าเศร้าเมียแล้วทำแล้วพากันไปหากินข้าวกินน้ำพูดจะเป็นงาม สี่ไม่ไปหนาพ่อแม่พี่น้องก็จักสิเก็บอันนี้มีแต่แนวหมองงามๆพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่ล่ะ
สิพาเมื่อบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าเลิกงานก็พากันแล่นเข้าป่าโลดเข้าน้ำซ้ำปลาเพิ่นได้พากันกินอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ลูกแฟนก็กินแนวใดกันล่ะจ้ะ
ว้าย จนมาลูกได้โทษนำว่าติแม่เมื่อไหร่กลับบ้านพะนะ
แม่เมื่อไหร่กลับบ้านแม่กลับดึกว่าซั่น
ออกตั้งแต่ตี 4ตี 4ครึ่งติ
ออกบ้านลูกบ่เห็นหน้ากลับบ้านลูกก็บ่เห็นหน้า
ลูกกับเขานอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
อันออกบ้านลูกกับบ้านตื่น ลูกกลับมาจากโรงเรียน แม่บ่ทันเข้าบ้าน เพิ่แม่เข้าบ้านลูกหลับ ว่าจ้าเห็นอยู่เห็นอยู่กับกลับไปกะถึงว่าสิออกกันจังซี่อัน แม่บ้านอันภาระหน้าที่ของคุณแม่ไม่เคยตกค่ะตก
บ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากับข้าวกับปลาเฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินไว้เรียบร้อยคือเก่านั่นล่ะก็เจ้าอุ่นกินเอา
ขาดหยังก็ซื้อส่วนมากลูกแค่สิบ่ได้เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกินเอง แล้วทำซื้อของให้เพิ่น
จ้า
เวลาเพิ่นไปเฮ็ดงานจังซั่นถึงแพทย์สิออกบ้านจังซี่เด้อพี่น้องแพทย์ก็ฟ้าวกลับไปรับลูกเด้ ถึงเวลาแพทย์ก็ต้องไปให้ทันเวลาที่เพิ่นเลิกงาน
แม่นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ครบเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ละมีลูกสาวที่น่ารักกันจังซี่ละ
ใช่ว่าทันแยกร่างได้ก็แยกอยู่จ้ะ
แยกจะขาล่างนี่เนาะ
ล่างเลยพี่น้องจ๋าเอาห้าล่าง
นี่มาเอาทางพี่น้องบ่ต้องย้ายไปพุ่นแล้ว นี่เก็บเอาแถวๆนี่พอแล้วเฮาก็สิพากันเมียแล้ว
บ่เมื่อจังได๋ล่ะเอ้ยตะวันตกดินแล้ว
ตะวันตกดินแล้วพ่อแม่พี่น้องแดดนี้แล้ว สิพากันกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า
แดดสิว่าจอยเอ้ยแพทเอ้ยเมื่อ
เอาล่ะแพทย์เอาล่ะเอาล่ะจอยเอ้ยเอาล่ะ
อื่นค่อยมาเก็บ
จะสิพากันคักหลาย
อื่นกูค่อยพากันมาเก็บ
พากันกลับบ้านกลับเฮือนกลับซ่านไปให้เอ็นพักผ่อน
ผ่อนกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้า ไปซื้อหมูสับแล้วก็สิไปต้ม
ว้าย
ก็ให้เพื่อนสาว
น่ะเห็นบ่
เพื่อนสาวที่ลง
บ่แม่นเก็บซื่อๆได้พ่อแม่พี่น้องเก็บแล้วก็เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอันต้มจืดเฮ็ดผัดเฮ็ดหยังไปสู้กันกินอีกพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเอาแต่ผักสดไปให้เด้อสิบอกให้เด้อบ่แม่นเด้อจ้าเด้อ
เฮ็ดให้กินพร้อม
เฮ็ดให้กินพร้อม
เพราะว่า
พร้อมที่จะเปิดกล่องแล้วก็ยัดเข้าปากเลย
ห่อข้าวให้หมู่พร้อมข้าวก็ห่อให้นางพร้อม
<laughs> คักจะได้พ่อแม่พี่น้องจ้าพากันนี่จัดหนักจัดเต็มฮักหมู่ฮักพวกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดอีหลีป้าด
มันมีความสุขในสิ่งที่เราเฮ็ด
แม่นอยู่จ้ะเอาล่ะจ้ะเอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark กับมาดามเห็ดมัสลูมเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของสองพี่น้องให้ห้าปลาแตกสะเทือนทะเลพ่อแม่พี่น้องจ้ะทะเลเดือด
ทะเลก็สู้บ่ได้ดอก
บ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เจอปากสีแดงๆสองสีเข้าไปเดี๋ยว
มื้อหน้าสิท่าปากแดงคักกว่านี้เสาคุ้มตาแหลเอาคิ้วคิ้วดำคักกว่านี้จักหน่อยนะ
แฟนครับว่าอยากให้พี่แพทติดขนตาเว้ย
วาย <laughs> มาติดให้ใหญ่น้ำเนี่ยเด้อ
จ้าจ้าของแกน่ะขนตายาวบ่ต้องติด
ติโอเค ของใหญ่กันติดกันติจกหน่วยตาน้องเลยบ่แม่นหยังนะ <laughs> เอาล่ะ
ไปจ้ะ
ไปจ้ะ ไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ